โอเคครับผมสวัสดี ดีพ่อแม่พี่น้องน้องชาวไทยทุกท่านนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เรามาสอนวิธีเปลี่ยน hitmarker หรือ effect ตอนเวลาเราโดนยิงนะครับ เอ้ยไม่ใช่เราโดนยิงสิ เรายิงโดน เออ นะครับ ก็ขั้นแรกเลย แล้วก็มาตรงนี้ครับ Setting Gameplay คุณเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ use classic hit feedback ตอนแรกมันจะเป็น off ครับ พอ เรามาตรงนี้ปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็น on แค่นี้ครับ จบ เสร็จแล้วเราก็จะได้ hit feedback อันเก่ามาแล้วครับผม ผมก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ อธิบายคร่าวๆครับสำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ครับ แล้วก็ เออจะได้สอนเพื่อนๆ คนที่ยังทำไม่เป็นฮะ ที่จริงก็ง่ายแค่นี้แหละ ผมก็เพิ่งรู้มาเนี่ยฮะ ก็ลองปรับโมดูก็ได้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย